โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน บ้านปีแนมูดอ หมู่ที่ 10 ตำบลบูกิต อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส ได้รับเงินสนับสนุนตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 จำนวน 280,000 บาท ปัจจุบันมีนายมาสูงกี เจ๊เกาะอูเซง เป็นประธาน ปัจจุบันเงินทุนโครงการกขคจ ยังคงเป็นทุนที่สำคัญภายในชุมชน ซึ่งครัวเรือนได้นำไปประกอบอาชีพทางการเกษตรตามวัตถุประสงค์หลัก โดยกระจายโอกาสให้คนยากจน มีเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพเพิ่มรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น แนวทางการขับเคลื่อนงานกขคจ เน้นการสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่คณะกรรมการ และครัวเรือนเป้าหมาย กำหนดให้มีการขับเคลื่อนงานกขคจ เป็นวาระสำคัญของหมู่บ้าน พัฒนาทักษะ ความรู้ทุกระดับ สร้างกลไกการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ โดยการศึกษาคู่มือระเบียบของกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการบริหารและการใช้จ่ายเงินโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน พุทธศักราช 2553 และเน้นการติดตามสนับสนุนอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง โดยเน้นการตรวจสอบข้อมูลและให้คำแนะนำพร้อมทั้งมอบอำนาจให้ชุมชนบริหารจัดการเงินทุนด้วยตนเอง ภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เทคนิคการขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน สู่ความยั่งยืน 1. ตรวจสอบสถานะการเงินของหมู่บ้าน และตรวจสอบเอกสารของโครงการกขคจ หมู่บ้าน 2. ทบทวนคณะกรรมการโครงการกขคจ หมู่บ้าน จัดทำระเบียบการดำเนินงานโครงการกขคจ หมู่บ้าน โดยกำหนดวันทำการทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน มีการจัดทำบัญชีอย่างถูกต้อง นำเงินฝากธนาคารอย่างรวดเร็ว พัฒนากรลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง 3. พัฒนากรรายงานให้พัฒนาการอำเภอทราบ พัฒนาการอำเภอรายงานให้อำเภอทราบ นายอำเภอรายงานให้จังหวัดทราบต่อไป โครงการกขคจ เป็นโครงการที่ให้ยืมเงินทุนปลอดดอกเบี้ยแก่ครัวเรือนยากจนในหมู่บ้านเพื่อใช้ประกอบอาชีพ โดยมอบอำนาจให้คนในหมู่บ้านบริหารจัดการเอง ทำให้เกิดการหมุนเวียนของเงินทุนในชุมชน เกิดเป็นชุมชนเข้มแข็งและยั่งยืน